สวัสดีครับวันนี้มาดูตัวอย่างโจทย์การจัดหมู่หรือการสุ่มเลือกนะครับ โจทย์บอกว่าสมชายมีหนังสือคณิตศาสตร์7เล่ม สมศรีมีหนังสือเคมี5เล่ม ทั้งสองคนจะแลกเปลี่ยนหนังสือกันอ่านได้กี่วิธีถ้าหลังจากแลกแล้วทั้งสองคนมีหนังสือเท่าเดิม สิ่งที่เราได้รู้จากโจทย์ก็คือ สมชาย สามารถเลือก หนังสือ ของ สมศรี ได้5เล่มถูกไหม โอเคและสมศรี ก็จะสามารถ เลือก หนังสือของสมชาย7เล่ม ซึ่งสมชาย มันจะได้ถ้าใช้การจัดหมู่ปกติมันก็คือมี5แล้วเราจะเลือก R ชิ้น เขาอาจจะไม่สลับเลยหรืออาจจะแลก1เล่มหรืออาจจะแลก2เล่มหรืออาจจะแลก3เล่ม ก็ได้ใช่ไหมก็จะเป็น มี5เลือกมา R และสมศรีก็เช่นเดียวกัน สามารถเลือก7เล่ม จะเลือก R จาก7เล่ม เพราะว่า R ต้องเป็น R เดียวกันเพราะว่าถ้าสมศรีมันแลก1เล่ม สมชายแลก1เล่มสมศรีก็ต้องแลก1เล่มเหมือนกันถ้าสมชายแลก2เล่มสมศรีก็ต้องแลก2เล่มเหมือนกัน ดังนั้นจะได้ สูตร combination ก็คือออกมา5บวก7แล้วก็เราจะเลือกตรงนี้ เป็น5เล่ม เพราะว่า เราจะแลกไม่เกิน5เล่ม ก็คือ12 5ซึ่งมันคือ12คูณ11คูณ10คูณ9คูณ8 1 2 3 4 5หารด้วย5แฟก ซึ่งจะได้5แฟกก็จะได้120ตัดเป็น120 9คูณ8คูณ11 9 8 72 729เล่ม729วิธี